ราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ
ในรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมชกแบบคาดเชือกครับก็คือกิติสจแดนระยองคนนี้ครับ
ที่สำคัญครับเป็นหนึ่งในสี่อวตารที่มีค่าหัวหนึ่งแสนบาทครับ
ก็ถ้าเกิดชาวต่างชาติโดยเฉพาะสุไลมานี่นะครับเอาชนะน็อกกิติได้ก็จะได้รับ หนึ่งแสนนะครับจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง บนเวทีนี้อีกท่านหนึ่งก็คือกิติชัยอุทุมครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสตรีสิริเกศจังหวัดศรีสะเกษโอ้โหโรงเรียนนี้นี่คือผมนี่เรียนนารีนุกูล
ฮะอุบล
ที่อุบล
ฮะ
นะฮะสตรีสิริเกศก็สาวสวยเยอะมาก
ออกไปสตรีอ่ะพี่
สตรีสิริเกศ
อย่าบอกนะว่าเรียนเรียนสตรีอ่ะ
เรียนสตรีสิครับ
วายบ้าบอ
<laughs> นะฮะขอบคุณท่านผอ.สมศักดิ์นันทวิสิทธิ์ด้วยนะครับเอาละครับบนเวทีเอามา คนจำเบ้าไปนะครับ
เสียหลัก
โซไลมานี่
เสียหลักเสียเหลี่ยมนี่โอ้โหแข้งขวาโอ้โหแข้งขวายาวๆของ ของกิตตินี่ไม่ธรรมดานะครับส่วนไลเมนี่แกจะตัวสั้นกว่าด้วยโอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยเลยครับจอมน็อกเอาท์จริงๆเอากรรมการนับครับกรรมการนับเอาสู้สักอย่างครับโซไลมานี่ครับ
อะไรเนี่ย เอา โอ้โหศอกโดนกลางกระบาลครับ ล้มทั้งยืนแล้วลุกขึ้นมาเด้งมาสู้ครับ รอดไม่รอดจะไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่
ผมว่าผมว่าน่าจะสิพ่อทำนี่โอ้ยประสานแข้งแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
โอ้นี่ว่าเรียกว่าเตะขาดท่อนนะฮะภาษามวยโอ้โหนี่อยากจะบอกว่า
อ่า
เข้าลำตัวนี่ งอเป็นกุ้งครับ
โอ้โหนี่ซี่โครงซี่โครงร้าวหรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่ถ้า
โซไลมานี่ครับ
ภาษาบ้านผมก็เรียกว่าเตะเข้าสวงฮะ แต่บอกเลยครับว่าทำไมกรรมการโอ้โหแสบตามือกรรมการ
ครับ กรรมการจิรศักดิ์ครับ
โอ้โห
กรรมการจิรศักดิ์บุภาชาติครับ โอ้โหนี่เจ็บครับโซไลมานี่ครับ
อืมแม่ยังไม่หายเหนื่อยนะยังไม่เหนื่อยเลยนะ ไหว้ครูนานกว่าต่อยมวยนะเมื่อกี้
คือคืนนี้ไปเต้นที่เดคอนเนอร์นี่น่าจะเหนื่อยกว่านี้
ดิคโนคืออะไรพี่ไม่มีตะวันแดงเหรอ
ก็ไม่มีไม่มี
ไม่มี <laughs> เจ้าพ่อตะวันแดงไม่มา
<laughs> ไม่มาไม่มาไม่มาชนะจนไม่มา
ครับ ก็ถือว่าเก็บค่าหัวตัวเองไว้ได้นะครับสำหรับกิติสจระยองฮะ
ครับผม
แหมมีความยิ้มแย้มแจ่มใสครับงานนี้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับกิติวันนี้ครับ
ไม่เหนื่อย ฟิตนะร่างกายฟิตมากครับอนาคตไกลครับขอให้ฝึกซ้อมดีๆหน่วยก้านดีแบบนี้หัวใจแบบนี้
เดี๋ยวเราจะมีภาพช้าให้ได้ชมนะครับ น่าเอาละครับ ยังมีสปิริตที่จะมายืนรอร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนนะฮะเพื่อนร่วมอาชีพที่ทำได้ดีกว่าเขาครับโซไลมานี่
มาดูภาพช้าๆนะครับ ไทยไฟแม่สอด
นี่ครับ
เตะประสานครับ
เนี่ยฮะ
ยาวกว่ามิสเตอร์ป๋อง
ยาวกว่ายาวกว่าแล้วก็แข้งของกิติถึงก่อนครับ
ยาวก่อนถึงก่อนครับอื้อหือ
จังหวะสาดแข้งฮะ
ครับออกก่อนได้เปรียบครับนี่ครับถึงก่อนครับ ขาของโห
นี่กิ้งกิ้งนี่สองรอบครึ่งนะฮะเกลียวสองรอบครึ่งนะครับ
โอ้โห ขาของฮาเมดจะไม่ถึงครับนี่ครับ
เกลียว
แข้งของ
สองรอบครึ่งนะฮะสองรอบครึ่งครับ
สองโอ้นี่
โอ้นี่คะแนนดีนะฮะ
ใส่เกลียวสองรอบครึ่ง
ครับ
โอ้บ้าบอไม่ใช่พลาสติก
ครับ
ว่าในเวลากันสองคนนี้ยังเด็กด้วยกันทั้งคู่นะครับครับมาลุยกันใหม่
ใช่เชิญครับคุณเดียว
แน่นอนนะถือว่าเข้าทุกจุดแบบนี้นะฮะ ประกาศผลเลยแล้วกันนะครับและผู้ชนะของเรานะ The winner is กิตติ สจเดริโอ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศช่วยพระราชทาน
สุดยอดเลยนะจบแล้วก็เป็นเพื่อนกันแบบนี้นะครับมันเป็นที่
I kinda like.